สวัสดีครับคุณครู วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับ เสียงอาจจะแหบไปหน่อยนะครับ เมื่อวานจริงๆผมต้องอัดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าร่างกายแย่นะครับ เมื่อเช้าตื่นมาภูมิแพ้ขึ้นนะครับ ก็สุดท้ายบ่ายเสียงก็เลยเป็นแบบนี้ ทนฟังนิดนะครับ ผมจะพยายามอัดให้จบนะครับ มันมี5หัวข้อที่แฟนคลับได้ไปส่งไว้ในไลน์นะครับ บางเรื่องก็เป็นประโยชน์มากๆ และเป็นเรื่องใหม่สำหรับคุณครูนะครับ บางเรื่องก็เอามาทบทวนกันเพื่อว่าจะได้ดำเนินการสอนออฟไลน์และออนไลน์ในอาทิตย์หน้าอย่างดีนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับหัวข้อแรกนะครับ จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าห้องสอนนะครับ สมมุติว่าผมจะตั้งห้องสอนขึ้นมาในม.5 นะครับม.6 มีคนสอนอยู่ อาจจะอัดวิดีโอนะครับ ผมก็กด Meet Now ใช่ไหมครับ อันแรกที่จะต้องทำใช่ไหมครับ เริ่มต้นตรงนี้ Meet Now ใช่ไหมครับ ผมก็กดเข้าไปนะครับและทีนี้ในอาทิตย์นี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการสอนออนไลน์หรือออฟไลน์เนี่ย เราจะให้ตั้งชื่อของคุณครูตามห้องนะครับ เช่น ผมจะสอนอันนี้ม.5 ใช่ไหมครับ ถ้าของประถมจะง่าย ไม่ใส่จุดนะครับ ของประถมมันจะง่ายคือไม่มีห้องนะครับ แต่กรณีผมมีห้องด้วย ผมก็ใส่ห้องไปนะครับ เช่น ผมสอนห้อง3 ห้อง4 ห้อง 5 ไม่ต้องใส่ขีดนะครับเพราะอะไร เพราะเวลา YouTube มันเอาชื่อไฟล์ครูขึ้นไปเนี่ย ทุกอย่างที่เป็นสัญลักษณ์มันจะเว้นวรรคหมดนะครับ เพราะถ้าครูใส่3ถึง5ปุ๊บ มันจะกลายเป็น3กับ5นะครับ อันนี้เพื่อความชัดเจน อันนี้เป็นวิชาอะไรก็พิมพ์ไปนะครับ อันนี้เป็นกราฟิก4นะครับ กราฟิก4 สอนสมมุติว่าผมสอนวันอังคารที่ 12 เดือน 1 64 แค่นี้นะครับ อันนี้คือ 2 คาบ เราก็บอกไปนะครับ ของผมมันมี 2 คาบ ก็ใส่ 2 คาบไป 23 นะครับ ไม่มีขีดเลยนะครับ สังเกต ถ้ากรณีครูสอนแล้วทุกห้องไม่ต้องใส่ตรงนี้ โอเคไหมครับ ทบทวนนะครับ 2 ถ้าครูสอนคาบเดียว ไม่ต้องใส่ตรงนี้ ถ้าครูที่สอน2คาบ ให้ใส่คาบบอกด้วยนะครับ ทุกอย่างเว้นวรรค1ครั้งนะครับ อันนี้คือวิธีตั้งชื่อไฟล์ แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะมาเก็บเองนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะมาเก็บไฟล์เอง ถ้าผมเปิดไฟล์ โอเค อันนี้กล้องในทีมนะครับ เปิดแล้วตามจะงงๆกันไหมไม่เป็นไรครับ กล้องอยู่ตำแหน่งเดียวกัน โอเคนะครับ ต่อไป ผม join now เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมี ถ้าครูไม่ join now ครูสามารถ ต้องจอยเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวครูไปตั้งค่า ขั้นตอนที่1ผ่านไปนะครับ การตั้งชื่อห้อง ชื่อห้องจะอยู่ปรากฏตามข้างบนนี้นะครับ ต่อไปอย่างแรกที่ครูต้องทำคือการกำหนด Meeting Option นะครับ ตัวเลือกที่2นี้ Meeting Option คืออะไร Meeting Option คือการกำหนดค่าว่าในการสอนเราเนี้ยเราจะสามารถเด็กจะเปิดไมค์ได้ไหม ใครจะเป็นคนสอนอะไรเงี้ยนะครับ สักครู่นะครับเหมือนเน็ตผมมันจะมีปัญหาเลยนะครับมา ทีนี้พอมาก็มาเร็ว Who can bypass the lobby หมายความว่าถ้าในกรณีเราอยากจะให้เด็กอะผ่านล็อบบี้เข้าไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องถาม ไม่ต้องรอเราอนุมัติ ครูก็เลือกตรงนี้เป็น everyone นะครับ แต่บางคน ต้องการให้เด็กพิมพ์ชื่อพิมพ์ห้องอะไรให้เรียบร้อยอย่างม.มัธยมเนี้ยก็สามารถให้เด็กเนี่ยเป็นคนเราเป็นคนอนุมัติได้นะครับ People in Organize หมายความว่าในกรณีเราอยู่ในห้อง หรือครูคนอื่นอยู่ในห้อง สามารถช่วยอนุมัติแทนเราได้นะครับ จะเป็นเฉพาะคนที่ <coughs> อยู่ในองค์กรเท่านั้นมี user เท่านั้นที่ผ่านได้เลยนะครับ อันที่3คือตัวเราคนเดียวนะครับ ค่าตั้งต้นมันอาจจะเป็นแบบคนที่อยู่ใน Organize หมายความว่าถ้าครู <coughs> ขอโทษครับ ครูคนอื่นนะเขามี user เขาสามารถเข้ามาได้เลย ต่อไปค่าที่2ที่ต้องตั้งนะครับ คือใคร present ได้บ้าง ถ้าวันนี้เราไม่มีการให้นักเรียนเป็นคนนำเสนอหรือครูคนอื่นมาช่วยนำเสนอ PowerPoint เราก็กด Only Me ไปเลยนะครับ โอเคไหมครับ แต่เด็กอ่ะมันจะ present ไม่ได้นะครับ โดยปกติ ต้องเป็นคนในองค์กรคือเข้ามาด้วย user@sl.ac.th เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าให้ชัวร์ก็ only me เลยนะครับ ตรงนี้สำคัญ ในการสอน เด็กเล็ก เด็กประถมหรือเด็กมัธยมต้น ถ้าเราไม่ต้องการให้เด็ก interactive หมายถึงว่าเราจะไม่คุยกับเด็ก เราจะไม่ถามเด็กเลย ให้เลือกตรงนี้เป็น unmute นี่ตรงนี้เป็น off นะครับ คือให้เป็นดำ หมายความว่า ผู้เรียนอ่ะจะเปิดไมค์อีกไม่ได้ และเราจะไปคลิกเปิดไมค์เด็กไม่ได้ ถ้าเราทำไปตอนนี้เนี่ย ถามว่า แล้วเดี๋ยว เรามาเปิดทีหลังได้ไหมได้นะครับ สมมุติผมกด save ไปนะครับ อันนี้คือ 1 แล้วนะครับ ต่อไปอันที่ 2 คือการ copy link นะครับ ก็คือ meeting detail นี่เห็นไหมครับ ทีนี้ ครูหลายคนเนี่ย ผมบอกไปแล้วให้ระวัง copy join info เนี่ย พอ copy แล้ว ดูดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะวางให้ครูดู copy join info แล้วเดี๋ยวผมมาวางข้างล่างให้ครูดูนะครับ สิ่งที่จะเห็นมันจะเป็นโค้ดยาวๆ ตรงนี้มันไม่เป็นโค้ด เพราะว่ามันเป็นรหัส HTML มันจะมีการแปลงโค้ดไปให้ครูเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดครูเอาไปวาง ในไลน์ no ไม่ใช่ในไลน์สิ ใน เว็บโรงเรียน หรือใน text file อื่นๆนะครับ เดี๋ยวเปิด โปรแกรม text file ให้ดู พอครูวางอันนี้ไปปุ๊บเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะเกิดโค้ดขึ้น สิ่งที่ครูต้องการจริงๆ คือเริ่มต้นที่นี่นะครับ https นี่ มาจนจบโค้ดมันนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะยาวอ่ะ จนจบตัวนี้นะครับ 7D นี่ โอเคไหมครับ นี่คือโค้ดที่ครูต้องการ Copy ยาวมานี่เลยนะครับ ตั้งแต่ http นี่นะครับ สิ่งที่ครูต้องการจริงๆ คือแค่ตรงนี้ สมมุติว่าครูเอาไปวาง ครูย่อไปนะครับ เดี๋ยวตอบอีกอันหนึ่ง ตอบอันที่สองครูจะเห็นโค้ดอย่างเดียวเห็นไหมครับ แต่ทางเข้ามันจะไปทางเดียวกัน โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นให้ครูใช้อันล่าง วิธีการให้ครูได้มาซึ่งอันล่างก็คือ อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเห็นโค้ดออกมาปรากฏเลยถึง 7D เห็นไหมครับ แล้วครูคลิกขวา แล้ว Copy Link แล้วครูก็มาวางเดี๋ยวผมวางให้ดูอีกที วางครั้งที่ 3 นะครับ มันก็จะได้โค้ดเหมือนครั้งที่ 2 เห็นไหมครับ อันนี้คือ Copy Code ที่ครูวางจากตรงนี้มามันจะได้อันนี้ พอมาเป็นอันนี้ก็จะได้โค้ดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดคือให้ครู Copy โค้ดจากข้างล่างนี้นะครับจำไว้ดีๆ Copy Link นะครับ แล้วเวลาไปวางใน HTML ใน Switch อ่ะมันจะไม่มีปัญหา เดี๋ยวผมข้ามมาดูในเรื่องสวิตช์ก่อนเลยนะครับ ในเรื่องสวิตช์นะครับ คราวนี้ ถ้าในกรณีครูเปิดสวิตช์ขึ้นมา ระบบสวิตช์ของโรงเรียนนะครับ แล้วครูอยากจะเอาลิงก์มาวางใช่ไหมครับ ก็มาที่หน้าจัดการตารางสอนออนไลน์ ผมก็เลือกม.5 ห้อง 3 โอเค อาทิตย์ อันนี้เป็นตารางสอนของอาทิตย์ที่ผ่านมา ใช่ไหม ไม่ใช่แล้ว เตรียมเป็นตารางสอนของอาทิตย์หน้าแล้วนะครับ แล้วก็มีตารางเสริมจะอยู่ข้างล่างนะครับ ตารางห้องเรียนพิเศษจะอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาครูวางลิงก์วางให้ถูกนะครับ ห้องม.ปลายจะไม่มีตารางเสริมค่า8เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะคลิกอะไรไม่ได้ในวันเหล่านี้นะครับ โอเคไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นครูประถมหรือครูมัธยมต้นที่จะต้องสอนค่า8ให้ใช้ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ ต่อไปสมมุติว่าผมจะวางวิชากราฟิกอยู่วันอังคาร ชื่อวิชาเห็นไหมครับ มันจะเกี่ยวข้องอยู่ม.อ้าวทำไมชื่อวิชาเพี้ยน อ๋อ มันสอนชนกันนะครับ ในคาบนี้ ผมวางนะครับ วางลิงก์ แล้วเลือกวันให้เป็นวันที่ 12 ใช่ไหมครับ อังคาร แล้วผมกดเซฟ เห็นไหมครับ ลิงก์มันจะขึ้นที่ผมอย่างเดียว โอเคนะครับ พอผมกดเนี่ย มันก็จะมาเปิดทีม โอเคไหมครับ ถ้าครูเปิดเนี่ย Open ตัวนี้มันก็จะจอยเข้ามาในแชทที่ผมเปิดสอนอยู่ อันนี้คือลิงก์ที่ถูก อันนี้คือวิธีการ test ลิงก์สำหรับครูเลยนะครับ ลองดู เดี๋ยวผมไปย่อเบราว์เซอร์ผมลงก่อนนะครับ เพราะว่าเบราว์เซอร์ผมมีผลในการสอนนะครับ ต่อไป เดี๋ยวเลื่อนอันนี้มานี่หน่อยนะครับ มันชนกัน ต่อไปนะครับ พอเรา วางอันนี้เสร็จต่อไปพอครูเริ่มสอน ก่อนครูจะสอนครูต้องทำไงก่อนครับ ครูต้องแชร์ใช่ไหมครับ หัวข้อต่อไปของเราเนี่ย เอาเรื่องที่ครูสนใจกันมากๆเลยนะครับ คือเรื่องของการแชร์ PowerPoint นะคะ อันนี้แฟนคลับขอมานะครับ คราวนี้มาดูก่อนครูจะ นั้นครูต้องแชร์ก่อนใช่ไหมครับ วิธีการแชร์กดตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วครูเลือก Windows ที่ครูจะแชร์ เช่น ตอนนี้ผมเปิด YouTube ไว้เปิดYouTube ไว้นะครับ ผมก็อยากจะแชร์ ผมก็กดคลิกแชร์ สีแดงมันจะมาปรากฏใช่ไหมครับ แล้วตัวแชร์ มันจะมาขึ้น อันนี้ตอนนี้ ปุ่มแชร์ของผมไอตัวแชร์ของผมมันก็จะอยู่ในหน้าจอนี้นะครับ ครูก็สอนไปเรื่อยๆนะครับ สอนตามที่ครูแชร์ไป พอครูจบแชร์ พอครูแชร์ปุ๊บ ต่อไปเป็นการอัดใช่ไหมครับ นี่คือขั้นตอนการอัด recording นะครับ คือการอัด ถัดจากการแชร์ก็เป็นการบันทึกนะครับ ก็คือ start recording ไปนะครับ ครูก็สอนอธิบายไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ มันจะขึ้นมาเตือนว่าคุณครูกำลัง recording แล้วนะครับ ต่อไปพอเราจะหยุด record สมมุติเราได้ตัวอย่างละ เราหยุด record นะครับ ปึ๊บ พอเราจบ record แล้วเนี่ย ข้อมูลมันจะไปบันทึกไว้ในระบบ นะครับ เราหยุดแชร์ด้วย โอเค หยุดแล้วนะครับ ตอนนี้หยุดแชร์ไปแล้ว ถามว่าแล้วเราจะเห็นคลิปวิดีโอเราที่ไหน เรากดในแชทก็ได้นะครับ อันที่สองเนี่ย เมื่อกี้มันมีแชทที่ผมพิมพ์ในหน้าแรกใช่ไหมครับ แล้วมันจะมี ตัว meeting นี้ใช่ไหมครับ ผมกดดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้ดาวน์โหลดแล้ว ผมอยากจะเปิดให้ครูดูนะครับ มันจะไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ครูก็สอน อธิบายไปเรื่อยๆก่อนนะครับในขั้นตอนนี้นะครับ มันจะขึ้นมาเตือนว่าคุณครูกำลัง recording แล้วนะครับ ครูครับ มีอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกครูนะครับ อันนี้สำคัญ เวลาครูแชร์การสอนแล้วเมื่อ record ออกมา มันจะมีหน้าครูอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องทำหน้าหล่อตลอดเวลาที่ทำการสอนนะครับ ไม่งั้นหน้าครูมันจะปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ ถึงครูจะแชร์โปรแกรมอะไรก็ตาม หรือแชร์ PowerPoint ก็ตามนะครับ โอเคไหมครับ โอเค เดี๋ยวจะเข้าสู่เรื่อง PowerPoint นะครับ อันนี้เปิดตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ คราวนี้จะเป็นวิธีการแชร์ PowerPoint นะครับ มีครูหลายคนถามว่า มีคนหลายคนจับตามองและรอเรื่องนี้นะครับ ถ้าครูแชร์ PowerPoint สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร พอครูฉาย PowerPoint หน้าจอครูมันจะเต็ม ครูจะสอนด้วย PowerPoint ไปตลอดเวลา แต่ว่าสิ่งที่บันทึก มันก็คือหน้าจอ PowerPoint กับหน้าจอครูเล็กๆเหมือนเดิมถูกไหมครับ ทีนี้ผมมีเทคนิคเล็กๆ ถ้าเกิดครูไม่อยากให้หน้าจอ PowerPoint ครูมันใหญ่เต็มจอแล้วเดี๋ยวเราไม่เห็นเด็ก สมมุติบางคนสอนไปอยากเห็นเด็กไปด้วย ว่าเด็กทำอะไรอยู่ในห้องนี้นะครับ มีเด็กกวนไหมอะไรเงี้ย ครูก็สามารถเลือกดังนี้นะครับ ใน PowerPoint อันนี้ผมย่อไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขยายกลับมานะครับ เวลาครูจะสอนจะฉายด้วย PowerPoint ให้มาที่การตั้งค่า PowerPoint หรือว่า Slide Show การนำเสนอนะครับ แล้วเลือกเมนูที่เขียนว่า Set up Slide Show หรือตั้งค่าการนำเสนอนะครับ ตั้งค่าการนำเสนอ แล้วครูเลือกอันนี้นะครับ ถ้าครูเลือกไว้แล้วเวลาครั้งต่อไปเนี่ย มันจะบันทึกค่าไว้เห็นไหมครับ ปกติทุกคนจะอยู่ในโหมดนี้ คือ Full Screen Full Screen หมายถึงว่ามัน PowerPoint มันจะเด้งมาเต็มจอ แต่ถ้าเกิดครูเลือกตัวนี้ปุ๊บ มันจะเป็นลักษณะนี้คอยดูนะครับ แล้วครูสามารถอีกอันหนึ่ง ถ้าครูไม่ได้ตั้งเวลา ครูให้เราคลิก PowerPoint Manually ก็เลือกอันนี้นะครับ มี 2 อย่างที่เลือก 1 คือ Windows 2 คือ Manual หรือว่าด้วยมือนะครับ โอเค พอเรากดโอเคไปปุ๊บ ต่อไปเวลาเราฉาย PowerPoint เนี่ยย่อลงก็ได้นะครับ เวลาเราฉาย PowerPoint ทำให้ดูเต็มๆก็ได้นะ ไม่เป็นไร เราฉาย PowerPoint ตรงนี้ใช่ไหมครับ Slide Show ใช่ไหม พอเรากด Slide Show ปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็น Windows แทน เราสามารถย่อได้ แล้วเราสามารถคลิก PowerPoint ไปต่อได้ โอเคไหมครับ มันจะเดินเรื่องของมันไปต่อโดยเป็นแบบแมนนวลคือเราค่อยๆสอนไป แล้วเราก็ยังเห็นหน้าจอเด็กไปด้วยได้ อันนี้คือสิ่งที่จะช่วยครูดูใหม่นะครับ ผมทวนนะครับ จบการสอน ทวนนะครับ อยู่ในเมนูสไลด์โชว์ 1 2 3 4 5 6 7 เมนูที่ 7 นะครับ การนำเสนอหรือสไลด์โชว์ แล้วเลื่อนมาที่ Set up Slide Show หรือตั้งค่าการนำเสนอ จาก Full Screen เป็น Windows นะครับ จาก Timing เลือกเป็น Manual แล้วกดโอเค ครั้งต่อไปเวลาเราปิด PowerPoint เวลาเรานำเสนอปุ๊บเนี่ย มันจะได้เป็น Windows เราย่อ Windows ได้นะครับ โอเคไหมครับ อันนี้คือเทคนิคที่ 2 ที่ครูถามกันมา ทีนี้เวลาที่ครูแชร์ สมมุติว่าครูแชร์เต็มหน้าจอสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดู ข้อ 3 นะครับ เดี๋ยวข้อ 3 คือเวลาครูแชร์หน้าจอแบบเต็มจอ ถ้าครูไม่ได้แชร์เป็น Windows เล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมเลือกให้เป็นเต็มจอก่อนนะครับ แล้วพอผมกดแชร์ เดี๋ยวพอผมกดแชร์ใน PowerPoint ในนี้นะครับ แชร์ PowerPoint นะครับ พอผมแชร์ PowerPoint มันจะเด้งมาเต็มจอถูกไหมครับ ถึงเราเล็กมันก็ยังเล็กอยู่ โอเค อันนี้คือแชร์แล้วนะครับ พอผมกดนำเสนอปุ๊บเนี่ย มันจะเด้งมาเต็มจอ โอเคไหมครับ อันนี้ของผมเคยปิดไปแล้ว ผมเห็นของครูบางท่านน่ะ พอเสนอเต็มจอแล้ว มันจะขึ้นแถบ บางคนมันไม่มาขึ้นในโปรแกรมว่าเรานำเสนออยู่ แต่ว่ามันจะมาขึ้นแถบอยู่ใน PowerPoint ว่าเรานำเสนออยู่ด้านล่าง แล้วมันจะมีให้ stop sharing กับซ่อนปุ่มมันจะอยู่ด้านล่าง หรือบางคนก็อยู่ด้านบนนะครับ ผมเสนอว่าให้ครูซ่อนซะนะครับ เพื่อว่ามันจะได้ไม่ มันจะได้เห็นแต่ PowerPoint ครูแม้เวลาครูอัดมามันจะมีทั้ง PowerPoint และคำว่ากำอะไรอะนำเสนอหน้าจอนะครับ กดยุติการนำเสนอหรือซ่อนนะครับ มันจะมีอยู่ ครูลองไปดูนะครับ สังเกตดู ถ้าครูซ่อนไปซะมันจะหายไปนะครับ แต่ทีนี้เวลาครูซ่อนแล้วเนี่ย พอครูเลิกนำเสนอ ครูจะต้องกลับมาหยุดนำเสนอที่นี่เองนะครับ นี่คือสิ่งที่แตกต่าง โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อที่ 3 แล้วนะครับ ทีนี้บางคนบอกว่าเอ้า แล้วทีนี้ระหว่างสอนเกิดเปลี่ยนใจเมื่อกี้มาสเตอร์บอกว่าให้ยุติการสอนไม่ใช่หมายถึงว่าเด็กปิดไมค์เลยใช่ไหมครับ เรามากด Meeting Option ระหว่างสอนได้นะครับ แล้วเปิดให้เด็กเขา unmute ตรงนี้ได้ หรือเราจะเปิดให้เด็ก present ได้เราก็เปิดไปนะครับ โอเคไหมครับ แล้วเราก็กด save คืออันนี้เป็นการเปลี่ยนใจในระหว่างที่เราสอนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ 5 อย่างที่ผมอยากจะบอกครูวันนี้นะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาว และไม่ให้เสียงผมมันแย่ไปกว่านี้นะครับ วันนี้เรามี 5 เรื่องนะครับ เดี๋ยวผมทวนให้ครูดูอีกครั้งหนึ่ง 5 เรื่องของเรามีอะไรนะครับ 5 เรื่องของเราคือ 1. การเน้นให้ครู อะไรตั้งค่าก่อนและหลังการสอนนะครับ 2นะครับ ในเรื่องของการ แชร์ PowerPoint 3. ในเรื่องของการแชร์หน้าจอแล้วซ่อนปุ่มนะครับ 4. ในเรื่องของการเปิดปิดเสียงเพิ่มเติมระหว่าง ที่เราสอนอยู่นะครับ ในระหว่างที่เราสอนอยู่ และ 5. ในเรื่องของ การแชร์ลิงก์ในระบบ SWIS+ เอาลิงก์ที่ถูกต้องไปนะครับ ครูที่ดูไม่ทัน ผมพยายามช้าลงแล้วนะครับ ครูก็ไปทบทวนดูนะครับ ระบบเสียงอาจจะไม่ค่อยดี แต่รับรองว่าดังครับ ดังแบบแหบๆ แล้ว พบกันวันจันทร์นะครับ ขออนุญาต ถนอมเสียงไว้สำหรับ การ สอนเด็ก 4 คาบในวันจันทร์หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ พบกันสวัสดี